การนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวเลขเนี่ย มันมากขึ้นกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะลองดูเนี่ยระลอกก่อนนะคะ ตัวเลขที่มากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม สิงหา ลองไปดูตัวเลขได้นะคะว่าณตอนนั้นน่ะตัวเลขยังไม่เยอะเท่ากับตอนนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าเป็นห่วงมากๆนะคะ แล้วก็ แต่ภายใต้สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็ยังมี ยังมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจได้บ้าง ก็คือจำนวนของผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วอะเยอะกว่าระลอกก่อนค่ะ แล้วก็อัตราผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตอะค่ะ น้อยกว่าระลอกก่อนเยอะมากค่ะ
เตรียมการไว้แล้ว
กับยอดที่ขึ้นมาเร็วมัน มันตามที่เราคาดการณ์ไว้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า พอณถึงเวลาที่เราในฐานะคนหน้างานจะต้องรับมือกับสถานการณ์จริงๆอะค่ะ มันก็มันก็คอขวดอะค่ะ เพราะว่าอย่าง เมื่อกี้พอเราขึ้นเวทีใช่ไหมคะ ก็ หลังบ้านก็มีปัญหาเรื่องของการ จ่ายฟาวิ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะ ทุกเคสก็จะสามารถที่จะขอฟาวิได้ แต่ว่าณตอนนี้เนื่องจากปริมาณยาก็ก็จำกัดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายามต้องทำความเข้าใจกับผู้ป่วยว่า หากเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่ได้มากนักอะค่ะ ก็จะให้ ดูแลตัวเองเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ก็คือว่าเป็นไข้ก็ทานยาแก้ไข้ เจ็บคอก็ทานยาแก้เจ็บคอ แล้วก็ทานวิตามินซี ทานฟ้าทะลายโจรในการดูแลตัวเองเบื้องต้นไปก่อน ในระหว่างรอการประสานงาน เพราะว่าในบางครั้งอะการจะประสานงานไปยังหน่วยงานต่างๆ เราก็ต้องเข้าใจว่า สองสาม วันมานี้ค่ะ ปริมาณเคสเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ทันท่วงที อย่ารอนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยถ้ามีอาการเนี่ยก็ ทานยาดักไว้ก่อนเลย แล้วก็อย่าหลอกตัวเอง ถ้าสมมติว่าเริ่มมีอาการอ่ะ ห้ามคิดเด็ดขาดเลยว่าอ๋อฉันไม่เป็นหรอก ให้คิดไปเลยว่าเป็นแน่นอน เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองค่ะ เพราะจริงๆต้องบอกว่า เจ็ดถึงสิบ วันที่ผ่านมาเนี้ยได้รับโทรศัพท์จาก เพื่อน เพื่อนของเพื่อน
อืม
น้องๆสื่อ คนในวงการ คือเยอะมากที่ที่ติดแล้ว ความกังวลของเขาอ่ะคือ เอ๊ะ ฉันอาจจะไม่ได้ติดจริงก็ได้ เดี๋ยวไป อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อน พอ เอ ที เค ขึ้นสองขีดปุ๊บ ไป อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อน ระหว่างรอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ ระหว่างเนี้ย ถ้าเราเริ่มสตาร์ทกินยาก่อนเลย มันจะดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้ามีอาการเนี่ยอย่ารอ กินยาบรรเทาอาการของตัวเองไปก่อน ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรมากค่ะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากก็จะสามารถหายเองได้ภายในสาม หรือว่าไม่เริ่มทานยา มันก็อาจจะมีโอกาสในการที่มันจะรุนแรงกว่าปกติได้ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาที่ที่เราต้องรอดเจออยู่คืออะไรบ้างคะ
คืออะไรบ้างที่เจอ
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของคอขวดมากกว่าค่ะ เพราะว่าอย่างที่พี่ๆสื่อพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนก็รู้ว่าเรายังไม่เคยหยุดทำงานเลยตั้งแต่ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ ยังไม่เคยหยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบทุกอย่างที่เราเซตเอาไว้อยู่แล้วอะค่ะ มันก็คือแค่จาก standby ก็คือกลับมากลับมา run flow ตามปกติ เพียงแต่ว่า ปริมาณที่เราคาดการไว้อะพอมาจริงๆปุ๊บอะโหมาหนักเลยเพราะว่าอย่างเราต้องรอดเองเนี่ยสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการยาสำหรับการทำ Home Isolation แล้วบางคนเขาก็กลัวไงเขาก็รับผิดชอบต่อสังคมก็ไม่กล้าออกจากบ้านเขาก็จะเป็นแบบพี่จะให้หนูออกไปซื้อยาได้ยังไงหนูก็กลัวจะเอาไปติดคนอื่นงั้นโอเคงั้นอยู่บ้านเดี๋ยวเราจะส่งยาให้เพราะฉะนั้นยาสามัญประจำบ้านที่บางคนอาจจะไม่ได้ซื้อติดไว้ตรงนี้เราก็ต้องช่วยส่งให้อะค่ะเราก็จะมีหน่วยงานของกทมเราก็จะติดต่อโดยตรงเพื่อที่จะประสานงานในการนำเอกสารแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเพื่อขอในการทำ Home Isolation ให้กับผู้ป่วย
อย่างสถานการณ์ในศูนย์พักคอยตอนนี้มันล้นไป
ทั้งหมดสามศูนย์ด้วยกันนะคะมีที่เขตประเวศนะคะตอนนี้ก็เต็มนะคะเขตห้วยขวางตอนนี้ก็เต็ม
อืม
ส่วนเขตคณะยาวตอนนี้ก็ล้นอย่างที่ทุกคนคงจะเห็นใน Facebook อยู่แล้วนะคะว่าก็จะโพสต์ตลอดว่าเต็มแต่พอบอกว่าเต็มปุ๊บเนี่ยบางคนเขาก็จะไม่เชื่อว่าเต็มจริงๆอะค่ะณตอนนี้ก็คือเราได้ทำการเอาเตียงออกแล้วก็
ตอนนี้
เอาที่นอนปิกนิกอะค่ะมาปูเพื่อให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการเคสได้เนื่องจากว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าบางคนจำเป็นที่จะต้องแยกกักตัวจริงๆแล้วเขาไม่มีที่ไปเราก็แค่เอาเตียงออกแล้วก็เอาที่นอนปิกนิกใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ก็มันเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องต้องบริหารจัดการนะคะแต่ว่าเมื่อกี้อะค่ะก่อนก่อนเข้างานก็ก็ได้มีการประชุมหารือกับท่านอธิบดีกรมการแพทย์ว่าเราจะร่วมมือกันยังไงอะค่ะก็ทั้งทั้งกรมการแพทย์เองทั้งกทมเองก็กำลังหารือร่วมกันว่าเราอาจจะต้องมีการเปิดศูนย์พักคอยเพิ่มแล้วเราจะสื่อสารกันยังไงเพื่อให้ประชาชนทุกคนนะคะไม่อยู่ในความวิตกว่าเอ๊ะทำไมหน่วยงานถึงเอ่อยังยังไม่สามารถให้ความช่วยเหลือถึงทันท่วงทีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ย้ำไว้ก่อนเลยค่ะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้ามีอาการดูแลตัวเองก่อนนะคะอย่าอย่าเพิ่งรอช่วยไม่ได้เต็มที่จริงๆตอนนี้ก็อาสาสมัครก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนก็คือออกไปทำงานของตัวเองใช่ไหมคะตอนนี้ก็เริ่มเติมกำลังพลของเราให้เข้ามาค่ะแล้วก็
มา
standby ทุกคนเอาไว้แล้วก็คือเราก็อย่างที่บอกว่าเรายังไม่เคยหยุดทำเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ on standby เอาไว้ก็แค่ปรับโหมดเข้าสู่การทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เหนื่อยหน่อยค่ะแต่ว่าก็ก็ยังสู้ไหว
อย่างตัวพี่ไดก่อนหน้านี้บอกว่าทำงานจนไม่ได้นอนเลยทุกวันนี้ยังมีเวลาตัวเองไหมพี่ได
ไม่นอน เออได้นอนไหมคะได้นอนหรือยังคะ
ได้นอนไปช่วงก่อนปีใหม่แป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาไม่ค่อยได้นอนอีกแล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราแค่ต้องปรับแล้วก็ตบๆระบบให้มันเข้าหลังบ้านของเราให้มันได้แล้ว โฟลว์ ในการทำงานก็จะได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องพยายามประสานทุกหน่วยงานให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เพื่อให้ทุกอย่างมันสามารถรันได้แบบไม่สะดุดพักคอยไม่สามารถรับได้เราก็ต้องรับก่อน
อืม
เนื่องจากว่าเราเราไม่สามารถที่จะให้ผู้ป่วยที่อาการหนักแล้วยังไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้เนี่ยอยู่โดยที่ไม่มีคนดูแลเราก็จะรับเขาเข้ามาก่อนแล้วก็เราค่อยว่ากันในวันรุ่งขึ้นว่าเออพรุ่งนี้เช้าเราจะประสานเขาไปที่ไหนเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่า ถึงแม้ว่าโอมิครอนจะดูเหมือนกับว่าไม่รุนแรง แต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ที่บ้านที่อาการยังคงรุนแรงอยู่ กลุ่มนี้ค่ะยังคงหาเตียงยาก เตียงเหลือง เตียงแดงอะค่ะ ก็ไม่ได้หาง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ แล้วก็การประสานงานร่วมกับ ทุกภาคส่วน เพื่อให้เราสามารถช่วยเหลือทุกคนได้อย่างทันท่วงที รู้สึกยังไงที่เห็นแบบนี้อะคะ ก็รู้สึกว่าเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปหา เท่านั้นเองค่ะ คือถามว่า มัน มันไม่หนักเท่ากับ ระลอกก่อน ที่มัน มันดึงความรู้สึกเราให้ดิ่งไปมาก เนื่องจากว่าระลอกก่อนหน้านี้คือเราเจอคนเสียชีวิต ทุกวันเยอะมากๆ ตอนนี้มันเป็นแค่แบบว่าโอเค ไหนเคสอยู่ที่ไหนคะ นอนอยู่ข้างถนนใช่ไหม ศูนย์เราถึงเราจะเต็มแค่ไหนอะ แต่พื้นก็ยังว่าง เพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะไปนอนพื้นถนน มา มาที่ มาพื้นเราก็ได้ มาพื้นเราเรามีข้าวให้มีน้ำให้ มีแอร์ มีที่นอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เขานอนพักผ่อนให้สบาย แล้วพรุ่งนี้เราค่อยประสานได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าถามว่าเอ่อมันบริหารจัดการได้ไหม มันไม่ได้แย่เหมือนก่อน เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราซ้อมกันมาเยอะแล้ว
อืม
เอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่า จำได้ไหมว่าณวันที่ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ ในประเทศไทยเนี่ยเป็นหลักหน่วย ตอนนั้นทุกคนกลัวกันมาก ไม่กล้าออกไปไหนเลย แต่วันนี้ค่ะ เดินไปในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า ร้านอาหารต่างๆ คนอยู่กันเยอะแยะมากมาย โดยที่ลืมไปแล้ว แล้วก็อาจจะไม่สนใจแล้วว่าอ่ะไม่เป็นไรหรอกอ๋อติดโควิดอ๋อวันนั้นคนนั้นก็ติด ถามดีกว่าว่าใครยังไม่ได้ติดบ้าง ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขามาลุยเราเรื่อยๆ แล้วบางคนอ่ะติดจนหายแล้วก็ยังไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราเป็นส่วนหรือว่าเราคือส่วนนั้น
ตรวจหรือยังคะ
ตรวจแล้ว
แล้วค่ะ
ตรวจเมื่อกี้แต่ตอนนี้ไม่รู้
คือบอกแบบนี้ว่าบางคนนะคะตรวจ เอ ที เค ไม่ขึ้น อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่ขึ้น แล้วก็เลยรู้สึกนอยจึงไปตรวจภูมิ ปรากฏว่าภูมิขึ้น
ว่าติด
คุณหมอบอกว่าเนี่ยคุณติดโควิดเพิ่งหาย
ก็คือค่ะ
อย่างนี้มีเยอะสบายใจใช่ไหม
เพราะแบบนี้ก็จะมีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้ ว่าติดหรือยัง
ไม่รู้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ นำนำ mindset เดิมกลับมาที่เราเคยกลัวแล้วหวาดระแวงกันยังไง บางคนอาจจะบอกว่าเวอร์หรือเปล่า มาสร้างความวิตกหรือเปล่า คือคนที่แข็งแรงอะไม่เป็นไรไงคะ คนที่แข็งแรงเนี่ยเราอาจร่างกายเราสามารถที่จะดูแลขจัดเชื้อออกไปได้ แต่เราอย่าลืมว่าเรามีคนที่บ้าน เรามีคนแก่ที่บ้านที่เราต้องดูแลหรือเปล่า พ่อแม่เราเขาแข็งแรงหรือเปล่า เด็กเล็กเบบีเด็กเดือน เขาไม่สามารถที่จะพูดได้ เขายังไม่ได้รับวัคซีน กลุ่มเปราะบางต่างๆ ก็ยังต้องการให้เราดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีที่สุด อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอะค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์ของตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆทุกวัน ลองคิดดูนะคะว่า สองหมื่น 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 ติดกัน สามสี่ วันนะคะ เคสที่ตกค้างอยู่ในระบบมันจะเยอะขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการที่เราจะรอประสานงานอย่างเดียว มันอาจจะไม่ทันใจเรา เพราะฉะนั้นพูดอีกครั้งหนึ่งและย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหากคุณไม่ได้มีอาการเยอะมากค่ะ ดูแลตัวเองไปก่อน ในระหว่างนั้นก็ประสานไปด้วย อย่ารอเด็ดขาดนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเจ็บคอไม่เป็นไรฉันรอประสานก่อน ปวดหัวไม่เป็นไรฉันรอประสานก่อน เป็นอะไรทานยาตามอาการไปก่อนเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ save ที่ hospital หรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ให้สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์จริงๆ จะชอบพูดว่าอะไรวะทำไมพี่ไดไม่ติดอ่ะ
เออ
ซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้ว่าบางคนจะชอบคิดว่าอ๋อเราอะทำงานอยู่ใกล้กับผู้ป่วย แล้วทำไมเราถึงไม่ติด คือต้องบอกว่าเวลาเราไปศูนย์พักคอยอะเรารู้ไงคะว่า อันเนี้ยคือคนไม่ติด ตรงนั้นคือคนที่ติด เราก็จะเราก็สามารถระวังตัวเองได้
ห่างไปห่างไป
เราก็สามารถระวังตัวเองได้ แต่ปัจจุบันนี้ทุกคนใช้ชีวิตกันแบบปกติ มันก็เลยทำให้การอยู่ในใช้ชีวิตปกติอะน่ากลัวกว่าการทำงานในศูนย์พักคอย เนื่องจากว่าเราไม่รู้เลยว่า ซ้ายขวาหน้าหลังอยู่ตอนเนี้ยใครติดบ้าง ก็เลยทำให้เราชิลแล้วก็ทำตัวแบบสบายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ฝากเอาไว้ให้ทุกคนดูแลตัวเองนะ ตอนนี้นักข่าวทุกคนเริ่มขยับตัวห่างออกจากกันแล้วนะคะ <laughs> จากตอนแรกที่ยืนใกล้ๆกันก็ก็ฝากเอาไว้ให้ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ หากยังไม่เป็น ช้อปปิ้งซื้อ ยาสามัญประจำบ้าน และติดฟ้าทะลายโจรเอาไว้ที่บ้านก่อนเลย เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาลุยเราเมื่อไหร่ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะ เพราะว่า มันไม่จากมันไม่จากเราไปง่ายๆ แล้วมันก็จะไม่จบง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ เจอกันวันนั้นแล้วก็ณเดชน์ก็ได้โทรมาบอกว่าเออเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวน้าจะเป็นขอขอเป็นคนพูดเอง
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีสื่อแบบ
อืมอืม
ขอสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าเออไม่สะดวกตอบ เนื่องจากว่าน้าขอว่าถ้ามีอะไรน้าจะขอเป็นคนที่พูดเองค่ะ
อืมแต่ก็มีพี่ไดเข้าไปโยงด้วยตรงนั้นพี่ได อะไรยังไงมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ลืมแล้วอ่ะ มัน มันนานแล้วไงถามว่ารู้สึกยังไง ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วค่ะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่า ดีใจที่แบบได้ทำรายการแบบนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราเราเราอยู่ในจุดที่สามารถเชื่อมกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริง แล้วเราก็สามารถใช้ตัวเองเป็นกระบอกเสียงได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกดีใจและดีใจที่สองคือรู้สึกดีใจที่มีเพื่อนใหม่ก็คือไพรวัน
อืม โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อยค่ะอินเสิร์ตหน่อยอินเสิร์ตหน่อย